ก็ขอสวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านนะครับกับพวกผมแบงค์ซ่าพากากวันนี้จะมาสอน วิธีการสร้างประตู Aether นะอืม นะฮะอ่าไปได้จริงๆนะ เรามาดูวิธีการสร้างกันเลยนะครับ อย่างแรกก็ต้องเตรียมไฟแช็กครับอยู่แล้วครับ มันก็ต้องเตรียมไฟแช็กอยู่แล้วครับไม่ไม่เตรียมก็คงไปไม่ได้เนาะ การสร้างประตู Aether เนี่ยมันง่ายมากเลยครับผมนะ แล้วก็ ไปได้ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูแล้วกัน รู้สึกว่าประตูน่าจะสูงประมาณนี้นะ สูงไปสัตว์ จากนั้นเนี่ยให้คุณผู้ชมวางอย่างนี้นะครับ วางแบบเป็นประตูเลยนะฮะ อย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลย มีขอบน้ำตาลตรงนี้ก็ไม่เป็นไร จุดแฟก นี่ แล้วก็เข้าไปครับผม โว้เรามาถึงสวรรค์แล้วครับผมดูนี่สวรรค์เป็นไงล่ะ นี่ครับเป็น Aether แท้จริงเลยนะ <laughs> เป็นไง มันได้ผลจริงๆนะได้ผลจริงๆดูติมัน เห็นโลกที่สวยมากตรงนี้รู้สึกว่า จะเป็น ราชวังอะเนาะ จุดเผาแม่งเลยแล้วกัน ดูสิมี อะไรเผาไปเด็กแม่งเลยสัตว์ เผาแม่ง เหยียบทีมมึงตายอะนะ นี่ครับผมก็คือ Aether นั่นเองนะครับ นี่แหละ เนี่ยข้างล่างก็ตายหมดแล้วฮะเกิดมึงขุดลงไป นี่คืออะไรวะ เออครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผมกับการไป ประตูสวรรค์นั่นเองนะอืม ก็ นะ คลิปนี้มึงก็โดนหลอกอีกเช่นเคยนะแม่สัตว์ใครมันจะไปเชื่อวะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะชอบความเกรียนของผมก็ กด Subscribe ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็แปดร้อย sub แล้วนะ ใช่แปดร้อย sub แล้วก็ <coughs> อีกสองร้อย sub ก็จะเก้าร้อยแล้วเก้าร้อยพ่ออีกพันหนึ่ง พันหนึ่งแล้วนะอืมรู้สึกว่าเร็วเหลือเกินนะครับก็วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย